เปิ้ล จะเป็นส่วนประกอบส่วนผสมของการทำกิมจิเรานะคะ ผักกาดขาวเราจะใช้ประมาณ1กิโลนึง เราจะทดสอบให้เพื่อนๆดูนะคะว่ากิมจิของเรา จะหน้าตาเป็นยังไงเราจะใช้ผักกาดขาวที่แบบว่าอวบหน่อยเนาะ ค่ะ อันนี้เราซื้อมาหัว25 บาทนะคะตก1กิโลนะพอดีเนาะ เราจะใช้แค่หัวเดียวนะคะ อันนี้ก็คือส่วนผสมของเราหมดเลยเนาะ ที่เราจะใช้ในการ ทำกิมจิหัวไชเท้านะคะ ก็ แครอทนะคะ เพราะว่าเราไม่มีผักกาด มันที่จริงมันต้องใช้ผักกาดหินด้วยนะคะแต่ว่าบ้านเราไม่มีเนาะ หาซื้อยากแถวนี้ ค่ะ เราก็จะปาดหัวมันออกก่อนเนาะ ที่มันเสียๆเนี่ยนี่ก็ซื้อมาหลายวันแล้วนะคะแต่ว่า ไม่มีเวลาได้ทำเลยนะคะ แล้วก็ เราก็จะปอก ลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จะใช้วิธีฉีกนะคะ ฉีกออกอย่างนี้เลยค่ะ ค่อนข้างที่จะอันนี้หน่อยนะคะแน่นมากค่ะแล้วก็เพิ่มไปอีกนิดนึงเนาะ ไม่ไหว ดูข้างในนะคะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะ สาเหตุที่เรา ฉีก เพราะว่า เวลาเราจะทำกิมจินะคะ อันนี้แข็งมากเลย ก็คือเขากรอบมากเลย เอาละค่ะ สาเหตุที่เราทำอย่างนี้ทำไมถึงไม่ผ่าให้หมดเลยเพราะว่าตรงที่มันผ่าเนี่ยมันจะเรียบหน่อยนะคะถ้าเรียบแล้วเนี่ย พวกซอสของกิมจิเนี่ยมันจะซึมเข้ายากนะคะแต่ถ้าสมมติว่า เราฉีกเนี่ยมันก็จะมีแบบตะปุ่มตะปุ่มมันจะไม่ค่อยเรียบเพราะฉะนั้นเครื่องปรุงหรือว่าซอสของกิมจิเนี่ยมันจะซึมเข้าได้ดีกว่านะคะ เพราะว่าดิฉันจะทำแค่สองซี่จากนั้นเราก็จะเอาไปแช่น้ำนะคะไปล้างแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ นี่ค่ะ เราก็จะล้างให้สะอาดเลยนะคะ ฉีกล้างให้สะอาดเลย พอล้างสะอาดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะทำการแช่น้ำเกลือนะคะ ถ้าจะให้ดีก็ แช่น้ำโซดาก่อนเนาะ เบกกิ้งโซดาไม่ใช่น้ำโซดา <laughs> น้ำเบกกิ้งโซดาสามารถล้างสารพิษออกจากผักได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้าง เบกกิ้งโซดาแช่ไว้ในเบกกิ้งโซดาก่อน
แบบไหนกินแบบไหนง่ายกินแบบไหนสะดวกแล้วแต่ว่าดิฉันว่าฉันชอบกินแบบนี้นะคะจะได้คิดบางคนเขาเอาไปปั่นเลยแต่ดิฉันไม่ปั่นนะคะ เอาไปปั่นรวมกับพริกเลยกับซอสเลย ดิฉันจะซอยอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะไปแช่น้ำเกลือนะคะ ตัวอย่างของพริก แอปเปิ้ลนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้านี่ก็แล้วแต่เราจะใส่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่เราว่าเราจะชอบเยอะไหม แต่ดิฉันจะใส่แค่ครึ่งหัวพอ หัวไชเท้าแค่ครึ่งหัวนะคะ แล้วก็แครอท โอ้ยเดี๋ยว ใบทีละใบทีละชั้นไปเลยนะคะ โดยเฉพาะโคนเราจะเน้นโคนนะคะ นี่ ใช้โคนเยอะๆหน่อย อันนี้มันจะเร็วหน่อยนะคะ มันจะทำให้ผักกาดขาวของเราเนี่ยอ่อนได้เร็วนะคะ พออ่อนเร็วเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ จะทำให้กิมจิของเรานี่อร่อยขึ้น โรยไปเลยค่ะ จะเน้นตรงโคน เพราะว่าโคนมันจะแข็งหน่อย จะแข็ง ค่ะ หมดแล้ว มีอีก โอ้ เสร็จแล้วเราก็ห่อไว้นะคะ เอาใส่ในกระมังรอ เราก็รอนะคะแล้วก็ระหว่างที่รอนี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปทำซอสก่อนเนาะ ทิ้งไว้ก่อน ตั้งข้าวเหนียวก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงของเราทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นแครอทแล้วก็หัวไชเท้านะคะ แอปเปิลเราจะไม่ปั่นนะคะปกติใครจะปั่นก็ได้นะคะ สาลี่นะคะเราจะเพิ่มความหวานให้กับกิมจิของเรานะคะ อันนี้อย่างละ1ลูกนะคะลูกกลางเนาะขนาดกลาง อันนี้ก็ ครึ่งหัว อย่างละครึ่งหัวเนาะ แล้วก็ขิงบดนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ พริกเกาหลี3ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ1ช้อนโต๊ะ งาขาวคั่วแล้วนะคะ2ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะเราจะเน้นให้เปรี้ยวเร็วหน่อยก็จะใช้แป้งข้าวเหนียว2ช้อนโต๊ะ ช้อนครึ่งนะคะ1ช้อนครึ่ง แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ2ช้อนโต๊ะ เอาละค่ะเราจะไปเคี่ยว แป้งกันก่อนเนาะ พอเริ่มสุกแล้วก็เอาไปพักให้เย็นก่อน ได้เวลาแล้วนะคะ2 ชั่วโมงนะคะ ผักกาดขาวเราเริ่มอ่อนแล้ว แล้วเราก็จะมาล้าง น้ำอีกรอบ เพื่อเอาความเค็มออกเนาะ จากนั้นก็ทิ้ง ให้น้ำรอให้น้ำสะเด็ดก่อนนะคะแล้วค่อยมา ทำการปรุงกันอันนี้เราจะเอาแป้งที่เราทำเมื่อกี้นะคะ เทใส่เลย ส่วนผสมของเราก็เตรียมเลยนะคะเมื่อกี้ลืม บอกชูรสนะคะเราจะใส่ชูรสด้วยนะคะ ก็ประมาณ1 ช้อนชานะคะ2 ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายนะคะ1 ช้อนโต๊ะ ขิงบด1 ช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อม2 ช้อนโต๊ะ พริกป่นเกาหลี3 ช้อนโต๊ะ ก็งาขาว 2 ช้อนโต๊ะ แอปเปิ้ลนะคะบางคนก็เอาไปปั่นได้รวมกันได้แต่ว่าดิฉันไม่เอาปั่นนะคะ สาลี่นะคะ ไม่ปั่นเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าปั่นก็โอเคนะคะมันก็จะได้อีกแบบหนึ่งมันก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ ฉันไม่ปั่นนะคะ ก็แครอท หัวไชเท้า เทลงไปเลย เกลือเราจะใส่ไป อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใส่เยอะเนี่ยมันจะแก้ยากหน่อยเนาะเพราะว่ากะหล่ำผักกาดดองผักกาดของเราเนี่ย แช่น้ำเกลือไปแล้วความเค็มก็อาจจะยังติดอยู่เราจะใส่ไปแค่ ประมาณแค่2 ช้อนชา แค่นั้นนะคะ เดี๋ยวถ้ามันจืดหรือเค็มอะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยๆไปปรุงกันทีหลังได้เนาะ เราจะเอาผักกาดดองนะคะ จะมาเริ่มใส่เป็นชั้นเป็นชั้นไปเลยเนาะ เราก็พับไว้นะคะ ตอนมานะหัวใหญ่ๆแต่ตอนซื้อมาหัวใหญ่ๆแต่พอมาทำแช่น้ำเกลือมันก็จะหดเหลือแค่นี้นะคะเราก็จะพับแล้วก็จะวางในแนวหงายนะคะเพื่อไม่ให้ซอสเราไหลออกนะคะ วางเลย อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ฉันได้ไปค้นคว้า ศึกษามาก่อนนะคะก่อนที่จะมาลงมือทำนะคะ ได้ไปสืบหาข้อมูลมาจากหลายๆที่นะคะแล้วก็ลองมาทำดู เดี๋ยวรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวรู้กัน นะคะ หาให้หมดเลยนะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นเศษๆนะแล้วก็เอาคลุกเลย ไม่ต้องเอาทิ้งนะคะมีประโยชน์หมดเลยกินได้หมดเลย นี่จะพอดีเลยจะพอดี
กิมจิของเรานะคะ เขียงเราไปไหนนี่ ใส่จานได้เลย แล้วก็สามารถตัดเป็นชิ้นๆได้เลยนะคะ พอคำชิ้นพอคำ นี่เราคิดง่ายๆหน่อยกินแบบง่ายๆหน่อย เป็นอาหารหรือว่าเมนูที่แปลก สำหรับคนไทยเราเนาะ ไม่ต้องไปถึงเกาหลีนะคะเราทำกินเองได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่เราใส่ไว้คือพวกแอปเปิลนะแอปเปิลสาลี่เราก็สามารถเอามานี้ได้เลย เปิ้ลสาลี่แครอทหัวไชเท้านะคะที่เรามาใส่เพราะเราจะไม่ได้เอามา แบบว่า เอามาปั่นเนาะเราไม่ได้เอาปั่นเนาะตอนแรกนะ เพราะว่าเราไม่ทำการปั่น เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ กิมจิเราพร้อมกินนะคะพร้อมกินเลย ไม่ต้องเอาเยอะกินนิดเดียวพอ ถ้าไม่อิ่มก็มาเพิ่มเติมได้นะ ค่ะ วันนี้เราจะมากินกิมจิโชว์กันนะคะจากที่เราไว้แล้ว ก็เกือบอาทิตย์แล้วนะคะอันนี้เราทิ้งไว้เกือบอาทิตย์แต่ยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะรสชาตินะคะเดี๋ยวลองชิมดูก่อน หวานนะคะ กลมกล่อมนะคะ เค็มนิดๆ แต่ยังไม่ค่อยเปรี้ยวมากนะคะจะเปรี้ยวนิดหน่อยถ้าจะให้เปรี้ยวมากกว่านี้ก็จะ ทิ้งไว้นานกว่านี้หน่อยนะคะ หรือไม่ก็ไปเพิ่มแป้งอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ความเปรี้ยวจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จะพอดี จะระดับกลางจะอยู่ระดับกลางนะคะ ความหวานนี่คือ มาจากแอปเปิลนะคะ สาลี่เนาะ อันนี้ จะเป็นสาลี่ แล้วก็แอปเปิลที่เราสั่งที่เราหั่นไปเนาะ ที่เป็นเส้นๆนี้ก็จะเป็นแครอท แล้วก็หัวไชเท้านะคะ ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่กินเนาะเห็นเขาขายกันเยอะๆเลยแต่ว่าไม่มีสูตรเจค่ะ วันนี้ดิฉันก็ได้เอามาพลิกแพลงนะคะให้เป็นสูตรเจ เพื่อนๆสามารถ เอาไปลองทำได้เลยนะคะเดี๋ยวฉัน จะทิ้ง รายละเอียดหรือว่าการทำแล้วก็วัตถุดิบไว้ในใต้คลิปนะคะสามารถกดเข้าไปดูใต้คลิปได้เลยตรงสามเหลี่ยมเลยนะคะ กดเข้าไปดูได้เลย แปลกรสชาติแปลกๆอร่อย อันนี้เพื่อนๆสามารถเติมได้เลยนะคะ เพิ่มปริมาณเครื่องปรุงเองได้เลยนะคะถ้าเราชอบเข้มข้น ก็ จะเพิ่มความเข้มข้นส่วนปรุงเพิ่มไปอีก1ต่อ1เท่า ก็อาจจะเพิ่มเค็มไปอีกนิดนึงเพราะว่า ตัวนี้นานไปเนี่ย ความเปรี้ยวของแป้งเนี่ยจะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วก็ความเค็มมันก็จะดูดนะคะ ความเค็มอาจจะจางนิดหน่อยนึงเพราะว่าเปรี้ยวเนี่ยจะมาแทนนะคะ เราก็จะเพิ่มเค็มไปอีกนิดนึงนะคะ อร่อยค่ะอร่อยมากเลย โอเคค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็อร่อยมากค่ะอร่อยมากๆยอมรับเลยว่าอร่อยสุดๆเลย อันนี้สีนี่อาจจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะพริกที่เราใส่ไปเนาะจะเป็นพริกแดงเกาหลีจะไม่เผ็ดนะคะ จะไม่เผ็ดเท่าพริกแดงเรานะคะพริกแดงบ้านเราพริกแดงบ้านเรานี่จะเผ็ดมากถ้าใส่เยอะขนาดนี้นะแดงขนาดนี้นะ แต่ว่าทางเกาหลีเนี่ยเขาจะใส่เยอะกว่านี้ เขาจะใส่พริกแดงเยอะกว่านี้อีกแต่ว่าเราจะไม่ค่อยเน้นแรงมากเนาะเพราะว่า มันจะเป็นสูตรเจอาจจะกลมกล่อมนิดหน่อยแต่เพื่อนๆคนไหนถ้าชอบเข้มข้นหรือเผ็ดรสจัดเราก็สามารถไปเพิ่มพริกได้เลยนะคะ สามารถไปเพิ่มพริกได้เลยเนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ มาแค่นี้แล้วกันนะคะ